สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online นะครับวันนี้คลิปสั้นๆครับผมนะกับแพ็ค buddy นะครับวันนี้เดี๋ยวจะมีแพ็ค Fun with Friends ด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอื่นๆอีกมากมายนะครับเรามาเริ่มจากแพ็คนี้ก่อนนะครับผมนะลดราคาเหลือนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวเราซื้อมาเลยนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปซื้อไอ้แพ็ค buddy ไอ้ไม่ใช่เราไปซื้อแพ็ค Fun with Friends กันต่อเออเพิ่งกดซื้อไปเมื่อกี้ครับนี่เลยทุกคนครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอเคติ๊กออกมานะครับโอเคนี่เลยครับผมสำหรับแพ็คนะครับก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหมือนกันนะครับผมนะกลมๆได้นะครับวันนี้เราจัดการอย่างละแพ็คครับเดี๋ยวมาดูความแตกต่างฮะว่าคุ้มหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมตัวนี้ด้วยทุกคนครับจะมีเป็นการ์ดนี่ครับผมดองมานะครับ สองพันหกร้อย แต้มครับการ์ดไอคอน ผมคิดว่าผมจะเอาไอคอนอะไรครับผมฝรั่งเศสผมก็เปิดแล้วนะครับฮอลแลนด์ผมก็เปิดแล้วเรามาอังกฤษไหม นะครับเรามาลุ้นเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันกัน นะครับ สองพัน แต้มนะ สองพันสองร้อย แต้มนะครับเดี๋ยวเราซื้อมาเลยทุกคนครับสำหรับใบนี้นะครับมาลุ้นกันฮะขำๆครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ฮะ ของเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับผมนะเดี๋ยวเราเริ่มจากการ์ดไอคอนกันก่อนครับเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันเท่านั้นทุกคนครับตัวอื่นไม่เอานะครับสำหรับใบนี้ครับที่จริงตัวอังกฤษเนี่ยถูกๆเนี่ยเยอะเลยนะครับแต่เราจะมาลุ้นเซอร์กันครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้มาดูกัน โอ้โหไม่ไฟครับ โอ้โห แทบจะตัวล่างๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแพ็คนี้ก่อนนะครับเป็นแพ็ค Fun with Friends นะครับของประมาณนี้ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาเปิดโค้ชกันก่อนครับผมยังไม่มีไอ้ตัว first touch กระทิงอ่ะแล้วก็หาช่อง นะครับ โอ้ไม่ได้ครับโอ้โหแต่ซ้ายมือนี่ก็ พอได้อยู่นะครับอย่างที่บอกครับคลิปนี้สั้นๆก็ผมจะมีการ์ดสามใบต่อหนึ่งแพ็กเกจเท่านั้นนะครับ ลุ้น ห้าถึงแปด คุณผู้ชมครับมา มาดูเซได้ใครครับผมนะสำหรับแพ็คนี้ครับ อืม บี ที บี อยู่ครับ บวกแปดครับผมนะกอนซาโลกุยเดสฮะลุ้นกันต่อเนื่องครับคุณผู้ชมครับอย่าไปยอมอย่าไปยอมอันนี้คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ สำหรับแพ็คถ้ากลมๆไปนะครับ ห้าถึงแปด ครับ ปีไม่เห็นครับ โอ้โหไม่เห็นไม่พอข่าวโบ๊ะมาเลยครับการันตีบวกแปดสำหรับใบนี้ครับขอปีแคปได้ไหมแพงแพงแคปแพงแพงปี โอ้โห อี ยี่สิบเอ็ดครับ โอ้โห โคตรเกลือ ต่อกันอีกหนึ่งแพ็คครับผมสำหรับแพ็ค buddy นะครับแพ็คนี้ก็เหมือนเดิมทุกคนผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับสำหรับสองแพ็คนี้ครับราคาก็ก็ถือว่าเท่ากันแล้วกันครับกลมๆไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับอันนี้เป็นโค้ชนะฮะ อุ้ยตัวซ้ายได้อยู่นะคุณผู้ชม นี่ครับ first touch แล้วก็มียิงไกลด้วยครับตัวนี้ผมชอบนะ นะครับถือว่าได้อยู่ฮะ สามใบเหมือนเคยนะครับสำหรับการ์ดครับเรามาเริ่มจากลุ้นกันก่อน ห้าถึงแปด การ์ดเรียกได้ว่าเหมือนกันเลยปะ <laughs> นะครับสองแพ็คครับผมนะมีความคล้ายคลึงชิบหาย อือหือแด็กซ์เลอร์ครับร้อยเดียว อันนี้เป็นการันตีบวกแปดนะครับ อี บี เอส เป้งเป้งตอเรสมา <laughs> ขอมากไปปะวะ อุ้ย อี เอ็ดฮะ ไม่ไฟครับคุณผู้ชม โอ้ได้เปเป้ครับร้อยสิบเอ็ดครับทำไมมันผ่านมาเร็วจังวะสำหรับการ์ดเราเนี่ย อันนี้ใบสุดท้ายนะครับ สามร้อยบาทครับสองแพ็คคุณผู้ชม อี ยี่สิบเอ็ดครับ ไม่ไฟครับ ทำไมคนอื่นเขาเปิดกันตุ้มตามจังว่าเฮ้ยขออนุญาตยังไม่ยอมแพ้ครับผม Champion Pass ครับซีซั่นนี้ทุกคนครับมาแล้วนะฮะสำหรับทางด้านของ เอฟ ซี Pass เนาะ November นะครับเดี๋ยวรับมาก่อนครับผมนะแล้วก็จะมีของอันนี้คือผมยังไม่ได้รับเลยครับเดี๋ยวนู่นครับไอ้ Champion Pass เนี่ยผมได้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เออเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้แพงมากนะครับนี่ครับรับมาก่อนเลยครับจากนั้นก็จะมีกงล้อเดี๋ยวผม skip ให้แล้วกันเนาะกงล้อไม่น่ามีอะไรนะครับก็น่าจะเนี่ยมันมันเหมาอยู่แล้วนะครับมันจะได้ของไอ้พวกนี้หมดทุกอย่างเลยนะครับของเข้าหมดแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามารับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีไฟนะฮะเพราะว่าไอ้สองแพ็คที่แล้วมันก็ แย่ <laughs> แย่แบบแย่เลยนะครับถึงจะราคาถูกแต่มันบอกว่ามันลดมาจาก พันห้าร้อย นะครับ ให้เราก็มีความคาดหวังสักนิดสักหน่อยเนาะคุณผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวผมเปิดเป็นเงินก่อนแล้วกันเนาะคุณผู้ชมครับมา มาดูกันว่า Champion Pass หนึ่งเนี่ยได้ตังค์เท่าไหร่นะครับสำหรับ บี พี นะครับ ขึ้นมา น่าจะได้ประมาณหมื่นอยู่ทุกคน ใช่ไหม นี่ครับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ครับยังไม่หมดนะครับเปิดกันต่อนะครับ เบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่ หมื่นสามพัน ครับ นะครับเบ็ดเสร็จประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นิดๆละกันขออนุญาตแบ่งเป็นสองเซตนะครับเดี๋ยวเซตแรกผมเปิดการ์ดธรรมดาก่อนนะครับเพราะว่ามันก็จะเป็นการ์ดจาก Champion Pass นะครับ มาดูกันครับว่าจะมีแบบให้เราสักหลักพันให้เราดีใจไหม นะครับคลิปนี้ต้องมีไฟแหละทุกคนจริงๆไม่มีนี่คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ อุ้ยปีอะไรอ่ะ โอ้ปีซีซีครับเก้าร้อยล้านเท่านั้นเองครับ รอบนี้ผมจะเปิดเป็นไอคอนก่อนนะครับสามใบนะครับเดี๋ยวค่อยไปลุ้นบวกแปดกันอีกสามใบ ประมาณนี้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาดูเซมาดูเซ ไฟหรือไม่ไฟ เฮ้ย เหนื่อยวะ <laughs> ต่อกันอีกสามใบครับเดี๋ยวผมจะเปิดพร้อมกันหมดเลยแล้วกันเนาะคุณผู้ชม มาครับยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันครับ Champion Pass ครับผม มาดูกันครับปีอะไรไฟหรือไม่ไฟคุณผู้ชมปีอะไรอ่ะ อุ้ยไฟว่ะ สเปน ซี เอฟ ครับผมโอ้โหแต่ปีเก่าหน่อยครับ แอล เอช ครับ ราอูกอนซาเลสครับผม หนึ่งหมื่นสี่พัน เอ็ม ครับ อีกตัวหนึ่งได้มาเป็น อี บี เอส ตัวนี้นะครับ ก็ยังดีครับที่ยังมีไฟให้ครับคลิปนี้ เขาบอกว่าเปิดการ์ดเจ๊งเนี่ยเราจะต้องตีบวกนะครับเดี๋ยวผมมาขึ้นกุลิตอันนี้ผมเปิดได้คุณผู้ชม นะครับผมเปิดได้บวกหนึ่งก็เลยมานะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีกุลริตเป็นไอคอน The Moment นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ก่อน นะครับเผื่อมันฟุกแบบติดมาอะไรเงี้ยฮะมันไม่ได้ฟุกหรอกเราก็คาดหวังนั่นแหละนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับกุลิตนะฮะ ถ้าติดเนี่ยประมาณ สามแสน เอ็ม นะครับ รู้สึกว่าเป็นการตีบวกสามนะแค่บวกสามนะฮะคุณผู้ชมครับที่ลุ้นมากนะครับมา ขอให้ติดครับคุณผู้ชม รุด กุลริตโอ้โหแค่บวกสามต้องลุ้นขนาดนี้เลยเนี่ยกุลิต อ่าบวกสาม สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน เอ็ม ครับ ขึ้นบวกสามนะครับแล้วเราก็ต้องตีบวกสี่ต่อเนื่องครับคุณผู้ชม มาลุ้นกันครับถ้าบวกสี่ติดนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นบวกห้าต่อเลยครับเพราะตอนนี้เหมือนทรัพยากรผมหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเอาเท่านี้ก่อนครับผมใช้เป็นเดวิดเบคแฮมนะครับสำหรับอะไรนะพอดีเปิดได้ซ้ำสองตัว นะครับก็เลยไม่ได้ใช้ครับตอนแรกว่าจะตีบวกเก้าแต่มันจะเปลืองไปนิดนึงครับคุณผู้ชม ขอร้อง บวกสี่ต้องมา รุด กุลิต เออได้ใช้ครับคุณผู้ชมครับเป็นการตีบวกสามบวกสี่ที่แบบลุ้นแทบขาดใจครับผมนะหกแสนสองหมื่นสองพัน เอ็ม ครับสำหรับกุลิตครับอย่างที่บอกครับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาหวดขึ้นบวกห้ากันต่อครับแต่เดี๋ยวขอเล่นกิจกรรมก่อนทุกคนครับเพราะว่าตอนนี้วัตถุดิบผมหมดแล้วครับ นี่ครับถ้าเกิดว่าเราตีบวกห้าเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสน เอ็ม เจอกันแน่นอนครับสำหรับคลิปหน้าก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับ